เจ็บตรงไหนไหม
ตอนนี้เริ่มเสียวแล้ว
เขาฉีกเสื้อไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
อ๋อครับเขาแค่ฉีก
แหม โอ้เจ็บไหม
เจ็บไหม
โอ้ย
อะไร
อะไรนี่ใจคอให้เจ้คนเดียวเลยชี้นี่ชี้นี่
จะเอาไหมล่ะ
เอา
เห็นไหม
นะฮะ ก็ใครล่ะ
น้องหมีอยู่ไหนอ่ะ ใครคือน้องหมี
มีอะไรพี่ หมีอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอีกครั้งนะเพราะว่าอะไรไม่เอา
สังเกตดีว่าผู้ชาย
เครื่องสำอางออก
ใครเห็นหมี ไม่ใช่ละ ไอ้เจมไปไหนอ่ะ
เจม
อ้าวเจมไม่มา
เจมอู้อ่ะ
เมื่อกี้เห็นเต้นสายเอวสายเอวอยู่เลยเนี่ย
พวกเราเต้นเหนือร้อนใช่ไหมแต่น้องเจมส์สงสัยคงจะหนาวอ่ะ
ทำไมอ่ะ อะไรอีก
ถ้าได้กอดสักทีน้องเจมส์คงหายหนาว
ขนาดนั้นเชียร์
พูดแล้วเจมส์ก็หนาวอ่ะโอ๊ยกอดที
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาครับน้องเจมส์รออยู่แล้วกอดสักทีคงหายจ้า
เสียงคนเหงาหน่อยครับ